สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม Fear and Hunger กับอีกหนึ่งศัตรูตัวฉกาจที่มีความวิปริตไม่แพ้ตัวอื่นๆ Night Lurch แห่งคุกใต้ดินของความกลัวและความหิวโหย ว่ากันว่า Night Lurch นั้นก่อนที่จะถูกความมืดในดันเจียนนี้กลืนกิน เขาก็เป็นคนที่ชั่วช้าโสมมอยู่แล้ว เพราะสาเหตุที่เขาถูกจับมาในคุกแห่งความมืดมิดนี้ก็คือ เขาชื่นชอบการข่มขืนผู้อื่นเป็นชีวิตจิตใจ จนกระทั่งเขาถูกจับได้ แล้วนำมาในคุกใต้ดินของ Fear and Hunger ความทุกข์ทรมานมากมาย ความมืด ความหิวโหย ความกลัว จากสถานที่แห่งนี้ได้กัดกร่อนจิตใจของเขารวมไปถึงรูปลักษณ์ภายนอก จนกลายเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มีความวิปริตตามนิสัยใจคอของเขา ความมืดมิดของดันเจียนแห่งนี้ช่วงชิงการมองเห็นของเขาไป ด้วยการที่กระดูกแหลมๆนั้นโผล่พุ่งออกมาจากเบ้าตา แต่ถึงแม้เขาจะทุกข์ทรมานและเปลี่ยนไปขนาดไหน ความกระหายที่จะได้ข่มขืนยังคงอยู่ ตลอดไปในความมืดมิดของดันเจียน Fear and Hunger อย่างที่รู้กันนะครับสำหรับทุกคนที่เล่นเกม Fear and Hunger ศัตรูตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งในศัตรูที่รับมือได้ยากพอตัวเลยละส่วนสถานที่ที่เราจะพบ Night Lurch นั้นมีอยู่ 2 ที่ ลึกลงไปในคุกใต้ดินชั้นที่ 5 หากคุณกลับมาสถานที่แห่งนี้อีกครั้ง คุณจะได้พบกับ Night Lurch ที่กำลังเดินเพ่นพ่านอยู่ในบริเวณเหมือง และอีกสถานที่หนึ่งที่คุณจะพบได้นั่นก็คือ ลึกลงไปในคุกใต้ดินของ Fear and Hunger ในชั้นที่ 7 เขาจะอยู่ระหว่างทางเดินก่อนที่เราจะไปเจอเลอกาดนั่นแหละ หากคุณคิดจะเหลี่ยมใส่มันก็ระวังไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ เพราะว่า Night Lurch นั้นสามารถที่จะกระโจนใส่คุณได้นะ หากคุณพยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้กับ Night Lurch แล้วทุกอย่างดันผิดพลาดไปหมดเลย การเผชิญหน้าได้เกิดขึ้นมีโอกาส 25% ที่เราจะสามารถเลือกอีเวนต์ได้นั่นก็คือ 1. ซุ่มโจมตี 2. รอ 3. หนีจากการต่อสู้ แต่ถ้าหากอีเวนต์นี้ไม่เกิดขึ้นแล้วก็ อย่างที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับว่า Night Lurch นั้นเป็นศัตรูที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งอยู่พอตัว การโจมตีปกติของมันนั้นมีโอกาส 70% ที่จะสร้างสถานะเลือดออก และอีก 50% สำหรับการติดเชื้อนะ แต่สิ่งที่น่ากลัวจริงๆของ Night Lurch นั้นก็คือการโจมตีแบบพลิกเหรียญ เล่นเกมนี้ต้องเสียตัวกันถึงกี่ครั้งนะ กลับเข้าเรื่องดีกว่าครับ หากคุณโดนโจมตีแบบพลิกเหรียญแล้วคุณพ่ายแพ้มา คุณจะติดสถานะ anal bleeding และจบการต่อสู้ทันที เพราะว่ามันได้สิ่งที่มันต้องการที่สุดไปแล้ว แม้เราจะไม่ตายจากการโจมตีพลิกเหรียญนี้ แต่เชื่อผมเถอะไม่ว่าคุณหรือผมหรือใครก็ตามโดนการโจมตีนี้เข้าไป คุณจะเหมือนว่าทำบางสิ่งบางอย่างหายไปใน dungeon ของ Fear and Hunger แต่ถ้าคุณไม่อยากที่จะมีบาดแผลในจิตใจไปจนจบเกมแล้วก็แนะนำว่าเอาตะเกียงของนักบวชนั้นโยนใส่ที่ศีรษะของมัน หรือใช้ระเบิดขวด Milky Way เพื่อสังหารมันอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากคุณไม่มีไอเทมทั้งสองอย่างที่ผมกล่าวมา คุณควรจะมีเนื้อเน่าติดตัว เพื่อใช้ในการเสนอให้มันผ่านการพูดคุยนะครับ ระหว่างนั้นก็ให้เพื่อนเรากระทืบมันอ่ะโอเคไหม แต่ถ้าเกิดคุณเล่นแบบมาโซหรือโหมด hard สุดก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงกับมันดีที่สุดนะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับศัตรูที่ชื่อว่า Night Lurch หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับตอนนี้ผมไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ